สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง กับพบพ่อกับเฮาคือเก่าเนาะกับบรรยากาศยามแลงๆเสาเข่งกับสิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปเฮ็ดหัวนำกันเนาะพี่น้องกะหัวเสาเข่งมันก็อยากเพแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันแบบว่ามัน มันเอ็นไปใส่ทางหลุดเขาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องหัวทั้งหลังบ้านนี่เลยเนาะกับถือว่าเพแฮงแล้วเนาะพี่น้องเสาเข่งก็สิลงไป เอาออกแล้วก็ขุดพังใหม่เนาะพี่น้องแบบว่าสิเฮ็ดใหม่ไปเลยแถวหลังเลยเนาะเพราะว่าหัวแต่ก่อนไม่ใหญ่เฮ็ดเนาะตั้งแต่ดนเลยพี่น้องเสาเข่งเกิดมาก็คือว่าเฮ็ดโลดพี่น้องหัว เพิ่นสิพังเลียนเลียนเลียนกันเนาะพี่น้องบัดนี้แล้วมันสิเอ็นออกทางเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันนั่นแหละเนาะเสาเข่งก็สิลงไปขุดออกเนาะพี่น้อง สิไปขุดอันลักออกแล้วจังสิขุดแล้วแล้วจังสิพังใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราก็ลงไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อพี่น้อง ตอนนี้ยายเพิ่นกำลังขุดอยู่เนาะพี่น้อง มันเอ็นไปว่าสั่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องหัวก็เก่าแห้งแล้วเนาะหลายปีเลยพี่น้อง อยากเฮ็ดแบบนี้แหละนี่ แต่ว่าน้ำมักจับเฮาก็บ่พอเนาะพี่น้อง ก็จักสิตีไม่แป้นใส่หรือได้ก็ ยังบ่แน่ใจเนาะพี่น้อง นี่ มันเอ็นออกมาใส่ทางเนาะพี่น้องนี่ ทางทางนี้แหละทางในซอยทางนี้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องมันเอ็นลงมาใส่แบบนี้เนาะ ยาเป็นคุดเลย
เป็นแรง บ่แม่นสิพังเลย
เห็นดูพี่น้อง มันเอ็นลงมาเลยเนาะ สาวเข่งสิพามาเบิ่งทางนี้ ทางนี้มันก็อยากเอ็นออกมาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มันมันตันทางรถเพิ่นเนาะนี่เด้ มันเอ็นออกมาแบบนี้แหละพี่น้องเพราะว่าสวนมันก็ลายฟ้าลาปีเลยเนาะพี่น้องมันก็เป็นไปเลยเนาะ สวนตัวนั้นยังว่าปีกายนี่แม่เสาเข่งก็เฮ็ดกับเสาเข่งแล้วก็น้องเนาะพี่น้อง มาฮอดกอ กอหน่อไม้ไหลเนี่ยเนาะแล้วก็ หยุดเฮ็ดพี่น้องเพราะว่าน้ำมักจับบ่พอมันเนาะนี่ดิ เฮ็ดฮอดนี่แหละพี่น้อง ตัวนี้มันก็เอ็นลงมาทางแล้วเนาะเฮาก็สิ ขุดมือละหน่อยแล้วเนาะพี่น้องก็บ่แม่นว่าสิตั้งใจขุดคู่มือคู่มือดอกพี่น้อง เสาเข่งก็ยังบ่ได้ขึ้นเป็นหนึ่งข้าวเนาะพี่น้องตอนนี้ก็สี่โมงแล้วเนาะ คันเป็นแบบนี้เนี่ยยังได้อยู่พี่น้องแต่อันนี้มันเอ็นออกมาทางแหงเนาะ กรีดกรีดหมู่อะไรพี่น้อง เดี๋ยวเสาเข่งก็สิเข้าไปขุดลักออกเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันก็ยัง ค่าน้ำมักจับอีหยังหลายอย่างเนาะ
งัวแมลงเห็ดถือออก มาพวก
เดี๋ยวเรากลับมาเห็ดกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องขุดตอนี่ออกก่อนเนาะ
เขาเอาดินที่ห้องน้ำบุเป็นโศกเป็นเหว แต่เห็ดเขาคือดินที่สุด
ตอนักสมัยนี้
ต่อ ห้า เห็ด
เห็ดพื้นได้เลยนะพี่น้อง
ได้แหวน
เอาแปลงหัวก่อนเนาะ
หัวมาแล้วงู บ่ได้เห็ดลีดอกบ่มีแห้ง แต่เขาเห็ด
โอ้เสียมกระหลอน
ตีสมังมันล่มอีก ฟัง ฟัง คือพักแล้วเอาออกอีกจะเล็กอะไร เรามากลับ เขาอัดที่ๆออก
มันจะเข้ามากินยัง
เข้ามามาเหยียบ
มีแต่ซ้อนสอน
เดินบ้านเดินเรือน ห้องน้ำห้องใน ยาก
ทางนี้ก็
ใช่ใช่ ใช่ใช่อันไม่อันนี้ยังมาเข้า ได้ก็เอามาใช้ ไม่งอกไม่ไงเด้อ
ก็ไปสั่งได้พี่น้องเอ้ยหัวก็ได้
เออ เอามาตื่นแม่ออกกันนะ เป็ดไปออกแล้วก็เอามาใส่ไปอัด
เก็บมาใส่ได้เลยเนาะ
เออเป็ดน้อยเด้ อยากทางไปสวน แล้วมาบีบมาใส่ ดึงออกก็
เขาก็สิขุดแซมใส่ใหม่นี่พี่น้อง มันเอ็นออกไปหาเขาไปเลย เขาต้องอัน เอาผ้ามาตอกเพราะว่า มันมีน้ำมักจักนะพี่น้อง
มีอยู่น้ำมักจับคนเดียว
เดี๋ยวเราสิขุดพังใหม่เนาะตัวนี้
พูดมันได้ ทำหมอเห็ดมาแล้วนะ
คันบ่ขุดก็งัวเข้ามาเบิดแหละแรง มาเข้ามาตะล่างก็เหยียบ
มันล่ม ว่าเขาเหยียบห้องน้ำก็รู้
ทาง เอากาคอยเห็ดไปมื้อละหน่อยเนาะพี่น้องบ่ได้เห็ดแบบ จริงจังขนาดนั้นดอกเนาะ แปลงไปเทื่อละหน่อยมันก็สิแล้วเองพี่น้อง โตมันเอ็นออกมันคาอันนั้นเนาะจักกกอย่างนี้บ่แม่ตะกี้กกบิ๊กบ่เนาะ
พวกเม็ดตัดออกเม็ดพวกบางอย่างดีจนเราไปเห็ด เที่ยวแม่พระมาเอาไปเห็ดเที่ยว เรื่อยประมาณ มันตก
ออกบ่ได้
ไม่อยากขายไม่ชอบ ไม่ชอบ คือเขาข้างมาหึงเนี่ย
หลายๆพี่น้อง เขาก็สิสอดใส่แถวมันนี่แหละเนาะเพราะว่า
แต่สอดครับ
บ่ให้บ่อยากให้งัวแบ้เข้ามาพี่น้อง นี่จะหักไม้เนาะ
แม่เป็นลายพวกไอ้ทองเฮ้ย
สวนแต่หลายปีเลยเป็น
เขาหุบหุบ มันจะบอกว่าขอกและตี
ตัวนี้ขุดบ่ได้พี่น้องมันคานหักไม้เนาะ เอาไม้ตัวได้ได้มาใส่ แซมไว้ซะก่อนนะพี่น้องเพราะมันก็ขำไป พอได้อัดแบ่อยู่ดอกเนาะพี่น้อง เห็ดบ่แล้วสำหรับพี่น้อง นี่ มืออื่นจากสิพังใหม่เนาะพี่น้องเพราะว่ามันนี่มันค่ำแล้วเนาะมันก็ไม่ใหญ่เพิ่น เพิ่นกลแล้วแล้วเพิ่น มืออื่นจากสิเฮ็ดใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกล กลกลออกแล้วก็สิพังใหม่เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็พังพังอัน กันแว่กันงัวไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องสภาพมันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ มือหน้าเฮาก็สิได้เอาน้ำมักจับออกแล้วก็ขุดดีๆเนาะพี่น้อง ในใจอยากใส่ตะหน่างไปเลยเนาะแต่ว่า เฮาสิเก็บเอาอัน น้ำมักจับในนี่แหละเนาะพี่น้องกู้คืนเลยก็เฮาพังหัวแล้วเฮาก็สิมานิบใส่ใหม่เนาะพี่น้องเพราะว่า ก็เกรงใจเพิ่นเนาะหัวเฮามันว่ามันมันเอ็นออกแห้งเนาะพี่น้อง มันเอ็นออกใช้ทางแบบนี้แหละญาติเวลาเพิ่นขับรถมาแลญาติผิดพลาดอะไรเนาะพี่น้อง เพิ่นว่ามันคือแม่นความเพิ่นนั่นแหละเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นหลังห้องน้ำเสาเข่งเนาะ ก่อนเสาเข่งสิไปเปิดคลิปเสาเข่งก็ได้มั่งและหัวส่วนหนึ่งเนาะพี่น้อง หน่อไม้ไหลพี่น้อง งัวแบ่มากินเนาะ อันนี้ก็เฮาเฮ็ดเมื่อวานนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเซาเข่งบ่ได้อัน บ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเฮ็ดหัวในบ่อนนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดอยู่ในนี่แหละเนาะเพราะว่าตอนแรกก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้องแต่ตอนเฮ็ดตั้งแต่เฮ็ดห้องน้ำก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ แล้วก็งัวเข้าไปกินกกเสาเข่งพี่น้องเอ้ยพวกนู้ แล้วก็เฮาก็ตัดถิ่มเนาะพี่น้องตัดตัวที่งัวกินนั่นเด้เนาะนี่ จงไว้ตั้งแต่แบบ หน่อมันเกิดใหม่เลยเนาะพี่น้องงัวเข้าไปกินแล้วมันก็ตายพี่น้อง มันถึกผลมันก็เลยขึ้นใหม่มือ บัดงัวเขามากินอีกรอบที่สองพี่น้องก็เลยเป็นสภาพนี้เนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเสาเข่งกะ ถ่ายชีวิตประจำวันนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้เสาเข่งเด้อพี่น้องให้ผ่าน ไวๆเนาะให้ฮอด หนึ่งพัน ซับไวๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่สามร้อยคนหรือว่าสองร้อยห้าสิบเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจให้เสาเข่งตลอดไปในเด้อพี่น้องสำหรับใครที่ติดตามเสาเข่งตั้งแต่ต้นจนมาฮอดซุมื้อนี้เสาเข่งก็ ขอบมุขขอบใจหลายๆเด้อและก็สำหรับใครที่ยังบ่ได้ติดตามก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เสาเข่งต่อไปเด้อพี่น้อง เสาเข่งก็สิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทุกๆมื้อเนาะถ้ามื้อใดเสาเข่งบ่ได้เฮ็ดก็ ขอโทษล่วงหน้าเด้อพี่น้องสาเหตุที่เสาเข่งบ่ได้ไปเฮ็ดคลิปทางนอกก็ ต้นๆเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่มีรถไปเนาะเสาเข่งก็เลยถ่ายแต่ภายในบ้านพี่น้องบ่ได้ไปไสเนาะ คันสิไปแน่ก็ ไปตลาดหลักสามสิบห้าเลยพี่น้องไปได้สำนี้เลยเนาะอยากไปแบบ ไปถ่ายบอนอื่นก็ บ่มีรถก็เลยบ่ไปเนาะพี่น้องอีกอย่างก็เป็นรถเขาเนาะไปตลาดหลักสามสิบห้านี่ก็เอารถเพิ่นไปพี่น้องเฮาก็เกรงใจบ่หานเอาไปไกลเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็จักสิเฮ็ดจังใดเนาะเฮาก็ยังบ่ทันมีพี่น้องเสาเข่งก็ยังบ่ได้ผ่านกฎ YouTube ก็ยังบ่มีรายได้อีหยังเข้ามาเนาะพี่น้องพอสิได้เก็บสิได้กำไว้ก็ ยังบ่มีเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ได้กินเงินอีหยังนั่นแหละเนาะเฮาก็เฮ็ดคลิปไปนี่แหละเนาะ ค่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เซาเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เซาเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปในเด้อพี่น้องและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสวัสดีเบิดสุขุทุกคนเด้อจ้า